นะ จัดรายการสดๆเลย นะในรายการซึ่งปกติจะมีทุกตอนบ่ายนะถึงบ่ายโมงครึ่ง นะ เพราะฉะนั้น ช่วงนี้จะลองดูซิว่าจัดรายการสดแล้วท่านผู้ชมรู้สึกเป็นยังไงบ้างนะต้องขออนุโมทนาขอบคุณท่านผู้ชมมากเลยที่หลายท่านเมื่อคืนนี้โทรมานะโทรแจ้งผลการรับฟังมาว่าโอ้โหฟัง ภาพชัดเสียงชัดนะและได้เนื้อหาสาระดีมากก็ ขอบคุณที่แจ้งผลการรับฟังมานะ เราก็จะได้ทราบว่าจัดมาแล้วเป็นยังไงนะ แล้วยังจะมี แต่เตรียมไว้หลายเรื่องเลยนะ แล้วก็จะมีภาพอะไรแปลกๆใหม่ๆ นะ เป็นทางด้านวิชาการบ้างสัพเพเหระทั่วไปบ้าง นะ ก็วันนี้เรามาฟัง คำบรรยายจากภาพที่เตรียมไว้ให้ท่านผู้ชมได้ชมก่อนนะ ภาพนี้เนี่ยความเป็นมาก็คือ อาตมาได้เดินทางไปที่เกาะสมุยนะ ข้ามน้ำข้ามทะเลไป ก็เลยภาพมันดูวิวสวยดีนะ มี พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะแสงสะท้อนจากท้องทะเลนะอาตมาก็เลยไปยืนหันหลังให้กล้องและให้กล้องจับภาพไว้ ก็เลยเอามาเขียนวาดนี่เป็นภาพวาดนะ ภาพวาดนี่ก็เห็นแต่เป็นเงาดำๆเนี่ยนะ ก็มีข้อความ นะเขียนไว้ในภาพนี้ว่า ชีวิต ก็เหมือนท้องฟ้า บางครั้งก็แจ่มใส บางครั้งก็มืดครึ้ม บางครั้งก็หนาวเหน็บ เพราะฉะนั้น อย่ากังวลกับอุปสรรคที่เจอเลย สู้ต่อไปเถอะ นะให้กำลังใจดีนะ ชีวิตมันก็เหมือนท้องฟ้าแหละนะ บางทีก็แจ่มใสบางทีก็มืดครึ้ม บางทีก็หนาวเหน็บนะ มันเนี่ยไปสนใจมันเลย ไม่ต้องไปกังวล นะ คนเราเกิดมาก็ต้องมีอุปสรรค กันทั้งนั้นแหละ ก็ต้องพยายามผ่านพ้นอุปสรรคไปให้ได้ ด้วยสติปัญญาความสามารถและความอดทนของเรา จะดีที่สุดนะเพราะฉะนั้นเกิดมาชีวิตหนึ่งไม่มีใคร เนี่ยเกิดมาแล้วไม่มีอุปสรรคอะไรใดๆนะ อันนี้ก็เป็นการให้แง่คิด เป็นสติเตือนใจไว้นี่เป็นภาพแรกนะ ทีนี้เรามาดูภาพต่อไป นะ ภาพนี้เป็นภาพที่ นะ จะมาจำได้ว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งไปจำพรรษาอยู่ที่ ราชธานีอโศกนะ อาตมาก็เลย ก็อยู่บ้านลาดนี่มันต้องอยู่กับเรืออยู่กับน้ำนะ เขาก็เลยให้ไปอาตมาไปพักอยู่ที่เรือนะ เรือใหญ่เลยแหละนะ แล้วโต๊ะไปเขียนหนังสือไปนอนอยู่ที่นั่นพักที่นั่น โอ้บรรยากาศดีมากยังติดใจอยู่เลย นะไปพักอยู่ต้องหลายเดือน3 เดือน เอาโต๊ะเขียนหนังสือไปนั่งอ่านหนังสือที่นั่นโอ้โหบรรยากาศ สุดยอดเลยนะ จะเห็นแม่น้ำนะ เคลาะเป็นแม่น้ำ เป็นบุ่งอะนะ แล้วก็นั่งอ่านหนังสืออยู่ที่นั่น ก็มีคำบรรยายในภาพนี้นะ บอกไว้ว่า สิ่งที่ย้อนไม่ได้คือเวลา สิ่งที่หนีไม่ได้คือความตาย สิ่งที่ซื้อไม่ได้คือ สุขภาพชีวิต สิ่งที่มองไม่เห็นคือใจคน แต่สิ่งที่ต้องอดทนคือใจตนเองนะความหมายดีนะท่านผู้ชม เวลาเนี่ยผ่านไปแล้วมันย้อนไม่ได้หรอกนะ มันจะไปย้อนเริ่มต้นแม้แต่นาทีเดียวก็ย้อนไม่ได้นะ สิ่งที่หนีไม่ได้คือความตายทุกคนต้องไปสู่ความตายทั้งสิ้นเลย ไม่เว้นแม้แต่คนเดียว นะ สิ่งที่ซื้อไม่ได้คือสุขภาพชีวิต นะต่อให้มีเงินล้นฟ้าขนาดไหน ยามจะเจ็บไข้ได้ป่วย มันต้องมีกันเป็นกันทุกคน นะ อย่างดีก็แค่ทุเลาเบาบางนะให้มันพอสบายบ้างสำหรับคนที่เขามีเงินใช่ไหม ส่วนความตายนั้นเนี่ยให้เศรษฐีล้นมีเงินล้นฟ้าขนาดไหนก็ หนีกันไม่พ้น นะ และสิ่งที่มองไม่เห็นคือใจคน คนจะคิดกับเรายังไงเขาจะคิดอะไรยังไงเราไม่รู้ แต่สิ่งที่ต้องอดทนคือใจเรานะ ใจเราก็อย่าไปคิดอะไรที่มัน เป็นอกุศลทำให้เกิดความทุกข์ความไม่สบายใจ ปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ยมันจะ สามารถที่จะนะ แก้ไขหรือว่าอดทน นะต่อสิ่งที่อารมณ์อันนั้นไม่พึงปรารถนา ได้นะ อันนี้ก็ลองศึกษาปฏิบัติธรรมดู อ่ะมาดูภาพต่อไป <coughs> ภาพนี้เขียนบนแผ่นฟิล์มนะ แผ่นฟิล์มสีดำๆนะ จะหมดละได้มาปึกหนึ่ง นะ ก็มีข้อความที่เขียนไว้ว่านะเป็นรูปพระพุทธเจ้านะเป็นรูปพระพุทธาภิธรรมนิมิต นะถ่ายมาจากที่ราชธานีอโศกเป็นพระพุทธรูป หินทรายขนาดใหญ่มากนะ ข้อความที่เขียนไว้ บอกว่า ราตรีนานสำหรับคนนอนไม่หลับ ระยะทางโยชน์หนึ่งไกล สำหรับผู้ที่ ล้าแล้ว สังสารวัฏยาวนานสำหรับคนพาล ผู้ไม่รู้แจ้งในพระสัจธรรมนะอันนี้เป็นพุทธวจนะใช่ไหม ใครเคยนอนไม่หลับบ้างล่ะโอ้ยมันกระสับกระส่ายเนาะ มันนานจังเลยเมื่อไหร่จะแจ้งเมื่อไหร่จะสว่างสักทีไหม ราตรีนี้นานคนนอนไม่หลับอาตมานี่เป็นคนหลับง่ายโชคดีมากเลย นะ หลับ ไม่อยากให้มันสว่างเลย <laughs> นะไม่อยากให้รีบแจ้งเลยนะ นอนแล้วมันเพลินมีความสุขนะ ระยะทางโยชน์หนึ่งไกลสำหรับผู้ที่ล้าแล้วนะ อย่าว่าแต่โยชน์หนึ่งเลย เวลามันเหนื่อยล้าเนี่ย นะไปอีกวาเดียว นะ มันก็ไม่อยากจะก้าวแล้วเพราะมันเหนื่อยเมื่อยล้าใช่ไหม คุณรู้ไหมว่าสังสารวัฏเนี่ยยาวนาน นะ สำหรับคนพาลที่ไม่รู้แจ้งในพระสัจธรรม นะ คนที่ยังมืดมัว มืดมนอยู่เนี่ย นะจะต้องวนเวียนอยู่ในสังสารวัฏอันยาวนานนะ นี่เป็นพุทธวจนะซึ่ง น่าคิดนะ อ่ะมาดูภาพต่อไป ภาพนี้ก็ เห็นมันเป็นภาพที่แปลกๆดีไอ้เด็กน้อยคนนี้มันกินแตงโมเก่งจัง นะ กินเป็นลูกๆเลยนะ <laughs> ก็มีข้อความ เขียนไว้ในภาพนี้ว่า คิดบวก ไม่ใช่การหลอกตัวเองว่า ไม่มีปัญหา แต่สอนให้เรามีสุขได้ ภายใต้ปัญหาที่มีอยู่ ใช่ไหม คนเรายังไงไงรู้จักคิดบวกไว้มั่งไม่ใช่เรามาหลอกตัวเองหรอก แต่มันสอนให้เรามีความสุขได้ ภายใต้ปัญหาที่มีอยู่ คือคิดบวกนี่หมายความว่า แม้มันจะมีปัญหามีความทุกข์อะไรยังไง เราก็พยายามคิดในแง่ดีไว้บ้างนะ มันจะทำให้ปัญหาหรือความทุกข์นั้นจะเบาบางบรรเทาลง นะคิดว่าเกิดอย่างนี้มันก็ต้องมันต้องมีกันทุกคนแหละนะปัญหาความทุกข์ของชีวิตอะไรต่างๆเนี่ย ความทุกข์มันทำให้คนเราเกิดปัญญานะ ปัญญาตรงที่ว่าเราจะแก้ทุกข์นี้ได้ยังไงนะ จะหลุดพ้นจะพ้นจากทุกข์นี้ได้ยังไง เพราะฉะนั้นปัญญาไอ้ความทุกข์ไม่ใช่เป็นเรื่องที่เสียหายเสียเลยทีเดียว นะ อ่ะเรามาดูภาพต่อไป นะ ภาพนี้ไม่มีคำบรรยายอะไรนะเป็นภาพที่ถ่ายไว้นะ ก็กำลังเขียนภาพของพ่อครูนะของพ่อท่านเนี่ย จำได้ว่าภาพนี้อาตมาเขียนเสร็จแล้วก็ไปถวาย พ่อท่านพอดีตอนนั้นพ่อท่านยังมีชีวิตอยู่นะ ไปถวายไว้ที่ราชธานีอโศกไม่รู้เขาไปแขวนไว้ที่ไหนละ นะเขียนอย่างดีเลยนะ ตั้งใจเขียนนะ เอาไปถวายพ่อครูเอาตั้งโชว์อยู่ที่ไอ้ศาลาวิหารต้องนานนะ มีคนมาดูนะนึกว่าภาพถ่ายจริงแล้วเป็นภาพวาด เนี่ยภาพนี้ก็มีหลายภาพ นะ ภาพนี้ก็ไปถวายพ่อท่าน ภาพนี้นะมั้งยังติดอยู่ที่ปฐมอโศก ก็มี นี่ก็เขียนแต่ไม่เหมือนเท่าไหร่นะ ก็มีคำบรรยายในภาพนี้บอกไว้ว่า ผู้บรรลุธรรมได้นั้นเนี่ย มีหลักสำคัญอยู่ว่า ต้องเอาจริงนะ คนมาปฏิบัติธรรมนี่มันเล่นเล่นหัวหัวทำ ครึ่งครึ่งครึ่งกลางๆไม่ได้ นะ มีผู้รู้ท่านบอกไว้ว่า คนจะบรรลุธรรม ได้นะต้องเอาจริงนะ เพราะท่านเป็นคนบอกนะ คนจะบรรลุธรรมได้ต้องเอาจริง นะคนที่ไม่บรรลุธรรมเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าไม่ทำจริงครึ่งครึ่งกลางกลางแล้วก็ไม่เดินให้สุดซอย นะ ไม่ไปให้ถึงสุดสุดของมันเลยอะนะ อันนี้มันก็จะไม่ค่อยได้ผลอะไร ต้องทำให้ได้คือแก้ไขตนเองนะ เป็น คติธรรมคำคมสั้นๆนะที่พ่อครูให้ไว้อาตมารวบรวมไว้เยอะเลยท่านผู้ชมเนี่ยจะทยอยมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน นี่ก็เป็นภาพกำลังวาดรูปพ่อท่านอยู่นะ ภาพนี้ก็เขียนเล่นๆนะเนี่ยไม่ได้เขียนเอาจริงเอาจังอะไรเลย สีมันเยอะเอามาป้าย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 ไปอย่างนั้นแหละ ก็เห็นว่าเอ๊ะมัน เขียนแต่ภาพวิวทิวทัศน์มันไม่มีประโยชน์อะไร ก็เลยเอาพระพุทธรูปมาแปะพระพุทธรูปไม่ได้วาดเองนะแปะเอา นะเป็นภาพพระพุทธาภิธรรมก็ดูสวยดีเนาะ คนเราเนี่ยถ้าเลิกโง่แล้วเนี่ยถึงจะเห็นธรรมนะก็เลยเขียนคติธรรมสั้นๆลงไป ในภาพนี้ ไม่รู้ใครเอาไป ที่ไหนแล้วภาพนี้ เนี่ยเป็นภาพแรกๆที่จะมาเริ่มวาดรูปนะเพราะว่าทิ้งมานานนะตั้งแต่บวชมาจนอายุพรรษามากแล้วเนี่ยนะ40 กว่าปีแล้วเนี่ยไม่จับพู่กันเลย นะ พอลองมาจับดูก็เลยเขียนภาพนี้เป็นภาพแรกๆนะ มีภาพก่อนภาพนี้เหมือนกันแต่จำไม่ได้ภาพอะไร นะ เขียนตอนนั้นมือยังไม่ค่อยมือมันเข้าฝักหมดแล้วมันเขียนภาพไม่ค่อยออกละมาเพราะว่าไม่ฝึกไม่มัน วาดเนี่ยมือมันก็จะตกนะ ก็เลยเขียนภาพง่ายๆไปก่อน ภาพอย่างนี้มันง่ายนะ เขียนง่ายมากภาพพวกนี้ไม่ยากไม่ซับซ้อนอะไร เป็นเรื่องของแสงและเงา เมื่อเจออุปสรรคของชีวิต อย่าท้อแท้ อย่าท้อถอย เสียอะไรก็เสียไป แต่อย่าเสียกำลังใจ นะ คนเราเนี่ยมันมีอย่างนี้นะเขาบอก มีกำลังกายกำลังความคิด นะแล้วก็กำลังใจ นะพวกเราว่าอันไหนสำคัญที่สุด นะ กำลังกายไม่ได้สำคัญมากมายอะไรหรอกกำลังกายเดี๋ยวบางคนโอ้ล่ำบึกเลยนะ แข็งแรงล่ำบึกเลยแต่ไม่มีกำลังใจเลย ก็นั่งห่อเหี่ยวไม่อยากทำอะไร นะเหมือนคนง่อยเปี้ยเสียขาเลยนะ อ่ะต่อให้มีกำลังกาย นะ แล้วก็มีกำลังใจด้วย แต่คิดไม่เป็นไม่มีความคิด นะก็ทำอะไรไม่ถูกทำอะไรไม่เป็นเหมือนกัน นะเพราะนั้นสิ่งที่สำคัญมากที่สุดคือกำลังความคิด นะกำลังกายกำลังใจเป็นเรื่อง ไม่สำคัญเท่ากำลังความคิดคนถ้ามีกำลังความคิดเนี่ยนะ ต่อให้ ไม่มีความแข็งแรงร่างกายกระปกกระเปรี้ยดีไม่ดีเป็นง่อยด้วยนะ มีคนหนึ่งเป็นนักดาบนะ แขนขาเนี่ยเป็นเหมือนกับว่าไม่มีเรี่ยวมีแรงเลยแขนนี่จับมีดสู้เขาก็ไม่ได้นะ ก็ยังอุตส่าห์เอาปากเนี่ย คาบมีดสู้กับศัตรูนะ ยังชนะได้เลยใช่ไหม เพราะฉะนั้นกำลังความคิดกำลังสติปัญญา เหนือกว่ากำลังกายเหนือกว่ากำลังใจด้วย นะขอให้มีกำลังความคิดก็แล้วกันสู้ได้ อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ ภาพนี้ก็เป็นภาพที่เขียนวิวทิวทัศน์เล่นๆก็เลยเอาหนังข้อความมาแปะนะ ไม่ต้องดิ้นรน ที่จะเหมือนใคร แม้เขาจะมีบ้านหลังใหญ่เป็นเศรษฐี หากเราปล่อยวาง พอใจในสิ่งที่มี กระท่อมนี้ คือปราสาทใหญ่ในใจเรา <laughs> คนเราช่างคิดเนาะ มันอยู่ที่ความที่ใจนะ ต่อให้คุณมีปราสาทราชวังอยู่แต่ใจคุณมีแต่ทุกข์มันจะไปน่าอยู่ตรงไหนนะ คนอยู่กระท่อมเล็กๆนะ อยู่กับเนี่ย ธรรมชาติเนี่ยแต่เขามีความสุขอะนะมันดีกว่าอยู่ปราสาทราชวังไหม นะไม่ต้องไปดิ้นรนเหมือนใครเขา แม้จะอยู่บ้านหลังใหญ่เป็นเศรษฐีแต่เต็มไปด้วยปัญหาเต็มไปด้วยความทุกข์มันไม่น่าอยู่หรอกนะ ภาพนี้ก็ถวายพ่อครูนะ เขียนไว้ว่าบูชาพ่อครูเมื่อ ครบ80 ปีนะ ซึ่งก็ เขียน เป็นสัญลักษณ์ของปฐมโศกไงนะ นี่ก็ไปถวายพ่อครูแล้วจำได้นี่นะ นี่ก็อีกภาพหนึ่ง นะ ภาพที่ มีภาพพระพุทธาภิธรรมนิมิตอยู่ด้วยนะ บูชาพ่อครูครบ80พิชิตอวิชชานะ จากลูกๆชาวชุมชนปฐมอโศก ภาพนี้ก็เป็นภาพที่ เขียนในฟิล์มภาพไอ้ฟิล์มเอ็กซเรย์นะ เมื่อได้ลิ้มรส แห่งวิเวก นะ และรสพระนิพพานอันสงบ นะได้ดื่มด่ำ นะ ได้ดื่มรส แห่งความอิ่มเอมในพระธรรม บุคคล ย่อมจะหมดบาป หมดทุกข์หมดร้อนนะนี่ก็เป็นพุทธวจนะ จริงๆนะเรามาปฏิบัติธรรมดู ใครได้ลิ้มรสนะแห่งความวิเวก รสแห่งพระนิพพานนะ ท่านจะรู้เลยว่าความสงบที่แท้จริงมันเป็นยังไง นะ ลองพิสูจน์กันดู นี่ก็เป็นภาพแรกๆที่ลองเขียนดูนะเมื่อปีไหนเนี่ยมีเท่าไหร่นะ57เลย โอ้โห กี่ปีละ10 กว่าปีเนาะ ตอนนั้นเขียนแบบเล่นๆเลยนะเขียนง่ายๆนะ อนาคตเป็นเรื่องที่ต้องคิด ชีวิตเป็นเรื่องที่ต้องศึกษา ปัญหาเป็นเรื่องที่ต้องแก้ไข จิตใจเป็นเรื่องที่ต้องระวัง นะ อนาคตเป็นเรื่องที่ต้องคิดชีวิตเป็นเรื่องที่ต้องศึกษา ปัญหาเป็นเรื่องที่ต้องแก้ไข จิตใจเป็นเรื่องที่ต้องระวังรู้สึกว่าเป็นคำพูดที่มันน่าคิดนะท่านผู้ฟังรู้สึกยังไง ยังไงดูรายการแล้วยัง โทรมาแจ้งผลการรับฟังบ้างนะ โทรมาที่ 081-835-6108 โทรมาเบอร์อาตมานี่เลยก็ได้ เมื่อคืนนี้ขอบคุณท่านผู้ชมบ้างมากเลย นะโทรมาแจ้งผลการรับฟังกันหลายท่านเลยนะ ก็รู้สึกว่าก็ได้ผลดีนะหลายคนบอกว่าโอ้ได้ฟังอะไรแล้วได้แง่คิด อะไรดีๆหลายอย่างนะ สาโทรมาตอนกลางค่ำกลางคืนอย่าให้ดึกนะเพราะอาตมา 2 ทุ่มก็นอนแล้ว นะ ประมาณนั้นอ่ะ อ้าวได้อีกกี่ภาพเนี่ยอีก10 นาทีเนาะ ภาพนี้ก็เป็นภาพที่พ่อครูกำลัง บรรจุพระบรมสารีริกธาตุลงไปที่พระอุณาโลมที่หน้าผากของพระ วิชิตพุทธวิชิต อวิชชานะที่ปฐมอโศกเนี่ย นะถ่ายภาพไว้แล้วอาตมาก็มาวาดนะ จิตที่ จิตเห็นได้ยากและละเอียดยิ่งนัก ผู้มีปัญญาจึง ควรควบคุมจิตไว้ให้ดี เพราะจิตที่ควบคุมได้แล้วจะนำสุขมาให้นะโอ้โหจิตนี่ควบคุมยากนะเห็นยากละเอียดนะเผลอไม่ได้เลยแหละ แต่ผู้มีปัญญา จะควบคุมจิตไว้ให้ดีนะควบคุมจิตได้ นะเพราะจิตที่ควบคุมได้แล้วจะนำสุขมาให้ ล้วนแล้วเป็นพุทธพจน์ที่น่าคิดนะท่านผู้ฟังละเอียดลึกซึ้งนะไม่ใช่ธรรมดา นะ อ่ะเรามาดูภาพต่อไปนะ โอ้ทำไมยังมีภาพให้ชมเยอะแยะเลยเขียนข้อความไว้เนี่ย เป็นร้อยเป็นพันภาพเลยนะ ไม่รู้ปีนี้จะหมดหรือเปล่านะเราลองดูกันไปเรื่อยๆ ความสุขสอนให้แต่ละคนเข้มแข็ง นะ ในแง่มุมต่างๆถ้าความทุกข์ไม่เข้ามาหา ก็จะไม่รู้ว่า นะความสุขที่แท้เป็นอย่างไร นะ ไม่มีความทุกข์ ก็ไม่รู้จักความสุข เพราะความทุกข์พิสูจน์ความเป็นคน นะ พิสูจน์ความเป็นคนอ่อนแอหรือเข้มแข็งนะ เพราะฉะนั้น ปัญหาอุปสรรคความทุกข์อะไรต่างๆเนี่ยพิสูจน์ว่าเรายังอ่อนแอหรือเข้มแข็งอยู่ นะเพราะฉะนั้นต้องสู้ไอ้เด็กน้อยนี่มันยังเห็นไหม เก่งเนาะสู้อ่ะ <laughs> นะเขียนรถล้อเบ้อเร่อเลย นะ เพราะฉะนั้นความทุกข์นี่สอนให้คนเข้มแข็ง ความสุขซะอีกสอนให้คนหลงนะ มันจะทำให้คนหลงละเลง แต่ความทุกข์เนี่ยสอนให้คนเข้มแข็งนะแล้วก็รู้จักแก้ปัญหา อ่ะเรามาดูภาพต่อไป ภาพนี้ก็เช่นกันนะ นอนอยู่ในเรืออ่านหนังสือนะ ที่ราชธานีอโศกที่บ้านลาดนะ มีความสุขมากเลยตอนนั้นโอ้สบาย อยู่บนเรืออยู่กับแม่น้ำนะ แล้วก็ต่อฟืนต่อไฟอะไรไปให้นะ ก็ได้นั่งนอนอ่านหนังสือรู้สึกมันอิสระดี ว่างนะ โอ้อยู่ประถมนี่งานเยอะจัง <laughs> นะทุกวันนี้นี่โอ้หมุนตัวไม่ทันเลยเดี๋ยวก็วิปัสสนาขาวเดี๋ยวก็เทศก่อนฉันเดี๋ยวก็สอนนักเรียน โอ้วันวันหนึ่งบางทีหลายรอบนี่เจ็ดเมื่อวานนี้เสร็จรายการนี้ก็ต้องไปสอนนักเรียนอีก นะ ก็ว่าไปใช้ชีวิตให้มีประโยชน์ก่อนจะหมดเวลาของชีวิตเนาะ ข้อความบรรยายภาพนี้ก็เขียนไว้ว่า หาที่สงบร้อยที่ ยังไม่ดีเท่าสงบที่ใจตน รู้จักคนร้อยคนก็ไม่ดีเท่ารู้จักตนเพียงคนเดียวนะน่าคิดนะ หาความสงบร้อยที่ก็ยังไม่ ดีเท่า สงบที่ใจเรานะ รู้จักคนร้อยคน ก็ไม่ดีเท่ากับรู้จัก แต่ ตัวเราเนี่ย เพียงคนเดียว นะรู้จักเราดีกว่ารู้จักใจเรารู้จักตัวเราเองว่าเป็นคนยังไงทำยังไงควรแก้ไขอะไรยังไงนะ นี่ก็เหมือนกันโอ้ตอนนั้น มันอยู่กับแม่น้ำเนาะแม่น้ำมูลนะ ที่บ้านลาดเนี่ยนะ ได้พายเรือได้เล่นน้ำได้อะไรตอนนี้ยังแข็งแรงอยู่นะ อาตมานี่มีความสามารถพิเศษอะไรรู้ไหม ซึ่งน้อยคนเกือบจะไม่มีใครอ่ะยังไม่ทำไมยังไม่เห็นใครเลย สามารถลอยน้ำได้โดยไม่ต้องขยับตัวเลย นะ ลอยได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงหายใจได้ด้วยนะ ลอยบนน้ำเนี่ยลอยโผล่มาทั้งตัวทั้งเท้าทั้งตัวเลยแหละนะนอนเหมือนนอนบนฟูกอ่ะ <laughs> นะเป็นความสามารถพิเศษเพื่อนสมณะหลายองค์เห็นแล้วยังบอกว่าทำได้ยังไง นะ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าก็ มันลอยได้ เพราะนั้นไม่จมน้ำตายมาว่าชีวิตเนี้ยนะ เคยหมดแรงกลางแม่น้ำโอ้โห จะข้ามบ้านอยู่แม่น้ำเจ้าพระยานะ เคยว่ายน้ำจะข้ามแม่น้ำมันไปหมดแรงเอากลางแม่น้ำเอ๊ะทำไงดี นอนเลยนะเพราะมันมีวิชา นอนบนน้ำได้ นะ พอมีกำลังแข็งแรงดีก็ว่ายต่อ อันนี้ก็คือเรื่องของแม่น้ำนะ เมื่อเจออุปสรรคของชีวิตนะอย่าท้อแท้อย่าท้อถอย เสียอะไรก็เสียไป แต่อย่าเสียกำลังใจ จงเติบโต จากความผิดพลาด จงเฉลียวฉลาด จากความผิดหวังนะ ให้ข้อคิดดีๆนะท่านผู้ชมนะ เก็บไว้เลยภาพที่เสนอท่านผู้ชมเนี่ยนะก็คิดว่าพอสมควรแล้วนะสำหรับวันนี้เนี่ยยังไงโทรมาแจ้งผลการรับฟังกันบ้างนะโทรมาที่ 081-835-6108 นะ 081-835-6108 เราจะได้รู้ว่า จัดรายการแบบนี้แล้วเป็นยังไงนะท่านผู้ชมมีใครชมบ้างชมแล้ว ได้ดูได้ชมแล้วเนี่ยเป็นยังไงได้ประโยชน์ดีไหม จะจัดอย่างนี้กันต่อไปไหมหรือยังไง นะก็ต้องดูฟังเสียงจากผู้ชมอีกทีหนึ่งนะโทรมาที่ 081-835-6108 นะ หรือจะสดสดเลยก็ได้เพราะตอนนี้จัดรายการสดอยู่นะ ถ้าโทรมาสดๆเนี่ยจะมีรางวัลให้นะ อาจจะให้หนังสือสักคนละเล่มสองเล่มใครโทรเข้ามานะ แจ้งผลการรับฟังกันมาสดๆเนี่ยนะ จะมีเวลาเหลือเอาแถมอีกรูปนะ ภาพนี้ภาพขาวดำนะ น้ำ ทีละหยด นะเห็นภาพนี้แล้วคิดถึงในหลวงเนาะรัชกาลที่9นะ น้ำทีละหยด จะกลายเป็น ทะเลสาบ นะ แต่ถ้าหยุดหยด จะกลายเป็นทะเลทรายแน่นอนเลยนะเป็นภาพที่ในหลวง รดน้ำต้นไม้นะ พระองค์ เป็นเขาเรียกอะไรนะ บิดาแห่งการเกษตรนะ พระองค์สนใจเรื่องนี้มากนะ อ่ะยังมีเหลือแถมอีกสักภาพ ภาพนี้เป็นภาพ ลิงกุมหัวนะ <laughs> เราอาจจะทำใจ รัก ทุกคนบนโลกนี้ไม่ได้ เพราะแต่ละคน ก็ไม่ใช่ว่าจะน่ารักเสมอไป พยายามหักห้ามตัวเองให้ได้ ขอเพียงอย่าเกลียดเขาก็พอนะ เราอาจจะทำใจให้รักคนทุกคน นะบนโลกนี้ไม่ได้ เพราะแต่ละคนก็ไม่ใช่ว่าจะน่ารักเสมอไป พยายามหักห้ามตัวเองให้ได้ ขอเพียงอย่าเกลียดเขาก็พอ โทรเข้ารายการไหม เอามา ลองดูมีแฟนรายการโทรมาแล้วนะ เปิดเสียงได้ไหมนี่ เจริญธรรมใครเอ่ย
อ่าเป็นลูกศิษย์คนใหม่
ดูรายการอยู่เหรอ
<laughs> อยู่ที่อุทัยค่ะดูทุกประจำอยู่
อ๋ออยู่อุทัย
แต่ว่าเป็นคนสุโขทัยแล้วพอดีมาอยู่กับญาติ
อ๋อ เป็นไงดูรายการอยู่
ก็ดีค่ะแบบ
ดีนะ
ดูทุกวันทุกวัน
เหรอ ดีขอบใจมาก
ค่ะแต่ไม่กล้าโทรไม่อะไรทีนี้เห็นมีเบอร์โทรก็เลยโทรค่ะ
เหรอดีดีโทรมาเหอะนะ
ตั้งแต่หลวงพ่อตั้งแต่พ่อครูอยู่แล้วค่ะ
เหรอ
ค่ะ
พอดีมันจะหมดเวลาแล้วนะ
ไม่เป็นไรค่ะก็
ก็ โทรมาให้กำลังใจก็
ถือว่าเห็นมีเบอร์โทรก็ดีใจไงก็รีบโทรค่ะปกติจะไม่ได้ยินอ่ะ
ดีแล้วดีแล้ว ดู จะมีทุกวันเลยนะโยม
ค่ะดูทุกวันทุกวัน
รายการเนี้ยทุกวันบ่ายโมงนะ
เป็น10 ปีแล้วมั้งตั้งแต่พ่อครู
<laughs> เหรอ
ฮะ
เอาขอบใจมากนะ
เนี่ยเพิ่งโทรครั้งแรกเห็นเบอร์โทรก็เลยรีบโทรค่ะ
เหรอ ดีดีขอบใจมากขอบใจมาก
เจ็บแบบมีอยู่ครั้งหนึ่งนานแล้วเขาก็แบบเคยโทรหรืออะไรเนี่ยเขาบอก
อืม เหรอ
ไม่ใช่เคยมาก็ไม่คุยด้วยอะไร
อ๋อ
ก็เลยตั้งแต่นั้นมาก็เลยไม่พูดเลย
เหรอ ใครไปบอกงั้นน่ะ
ก็แอบดูเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ ไม่เป็นไรหมดเวลา
แบบไม่เป็นไร
พอดีหมดเวลา
ดีใจดีใจมาก
ดีดีขอบใจมากนะหมดเวลาพอดีหมดเวลาแค่นี้นะ
ๆไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะดีใจค่ะ
แล้วโทรมาใหม่ได้ไม่เป็นไรขอบใจมากนะ
ค่ะค่ะ
สวัสดี อย่างน้อยก็มีมาสายแล้วก่อนหมดเวลานะ สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอยุติลงด้วยเวลาเพียงเท่านี้ก่อนนะ เจริญธรรมพวกเราทุกๆคน